และตัวต่อมาครับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์หรือน้ำยาล้างแผลนั่นเองตัวนี้ก็มีฤทธิ์ฆ่าตะไคร่นะครับตัวนี้1ซีซีต่อน้ำ2ลิตรหรือ4ลิตรแล้วแต่คุณเลยนะใส่ไปเลยครับตัวนี้มีข้อสังเกตนิดนึงก่อนจะใช้มันจะทำปฏิกิริยากับแสงนะครับถ้าคุณเปิดไฟแล้วฉีดเนี่ย สารเคมีตัวนี้มันจะสลายกลายเป็นออกซิเจนเพราะฉะนั้นก่อนจะฉีดคุณจะต้องปิดไฟถึงค่อยฉีดนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยในตู้ ฉีดเลยครับตรงนี้มีตะไคร่อยู่ฉีดเลย ฉีดใส่มันมองไม่เห็นหรอก พอเราปิดไฟไปแล้วตัวนี้ถ้าคุณเปิดไฟมันก็จะสลายตัวไปนะครับฉีดไปเลยครับตัวนี้ผมใช้เยอะเลยในไซลิงนี่ก็25 ซีซีได้มั้ง ฉีดกันเห็นตรงนี้แหละ เดี๋ยวอีก 2-3 วันเรามาดูกันว่ามันจะได้ผลไหม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีก 2-3 วันครับ